การสัประยุทธ์ด่านเสวยนหวง หลังจากเซียวเหยียนออกจากพิภกูและกลับถึงหอดาวตกได้รับการแจ้งข่าวจากเย่าเหล่าว่า ตอนนี้ภูมิภาคพายัพเกิดเรื่องโดยให้เสี่ยวอีเซียนชิงหลิงและเซียนยุทธเทียนหัวมุ่งหน้าไปแล้ว เย่าเหล่าได้บอกเซียวเหยียนว่าตอนนี้พรรคสิงห์ยมโลก ซึ่งเป็นพรรคสิบอันดับต้นในภูมิภาคได้เข้ายึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของภูมิภาคพายัพโดยเบื้องหลังของการยึดครองเหล่านี้ น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตำหนักเจตภูต การเคลื่อนไหวครั้งนี้ของตำหนักเจตภูตน่าจะมีเจตนาอยู่ที่การรวบรวมดวงวิญญาณทุกพื้นที่พระสิงห์ไปถึงก่อให้เกิดการเสียชีวิตของผู้คนมากมาย และตำหนักเจตภูตก็ได้รับดวงวิญญาณไปจำนวนมากเช่นกัน โดยทั้งเย่าเหลาและเสี่ยวเหยียนก็ไม่อาจรู้เจตนาที่แท้จริงว่าตำหนักเจตภูตจะรวบรวมดวงไปด้วยเหตุผลอะไร ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาภาคีเหยียนภายใต้การนำของราชินีเหมยตู้ซากลายเป็นกลุ่มอิทธิพลสามอันดับต้นของภูมิภาคพายัพซึ่งสามารถรับมือกับพรรคสิงห์ยมโลกได้แต่เพราะพรรคสิงห์ยมโลกได้รับการสนับสนุนกองกำลังจากตำหนักเจตภูตตอนนี้ภาคีเหยียนซึ่งกำลังถอยร่นกลับไปที่อาณาจักรเจียมา ในการเตรียมการเดินทางไปช่วยเหลือภาคีเหยียนเย่าเหลาได้สร้างรูหนอนเพื่อใช้เดินทางจากทวีปมัดฉิมไปยังภูมิภาคพายัพและเตรียมผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธห้าดาวเพื่อเดินทางไปด้วยยอหลังจากการระดมผลของเย่าเหล่า ในฐานะนักปรุงโอสถที่จะให้ผลตอบแทนคือโอสถระดับแปดจำนวนสามเม็ดทำให้สามารถระดมผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธกว่ายี่สิบคนรวมกับผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธของหอดาวตกอีกกว่าสิบคนทำให้กองทัพนี้มีเซียนยุทธจำนวนกว่าสามสิบคนเดินทางไปภูภาคพายัพในครั้งนี้ ในด้านกำลังรบของภาคีเหยียนภายใต้การนำทัพของราชินีเหมยตู้สามีผู้แกร่งกล้าระดับเซซียนยุทธเพียงแค่กว่าสิบคนในขณะที่กองทัพพรรคสิงห์โลกนำทัพโดยซือเทียนมีเซียนยุทธกว่าสามสิบคนในจำนวนนี้มีเซียนยุทธแปดดาวสี่คนและเซียนยุทธหกดาวสี่คนทำให้ฝ่ายภาคีเหยียนตกเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด เป้าหมายของตำหนักเจตภูตในครั้งนี้นอกจากต้องการรวบรวมดวงวิญญาณเพื่อแผนการบางอย่างยังมีเจตนาที่จะจับกลุ่มสมาชิกตระกูลเซียวกลับไปตระกูลหุ่นด้วย การประจันหน้าระหว่างภาคีเหยียนกับพรรคสิงห์ยมโลกราชินีเหมยตู้ซาสั่งระดมยิงเกาทันยักษ์เพื่อสัดกั้นทัพหน้าที่อยู่บนพื้นดินของพรรคสิงห์ยมโลกในขณะที่ซือเทียนสั่งกองทัพบนฟ้าเริ่มตีขนาบกำแพงเมืองงอกองทัพกว่าหนึ่งร้อยคนของซือเทียนนี้มีระดับเซียนยุทธกว่าสามสิบคนที่เหลือเป็นปรมาจารย์ยุทธแล้วเริ่มโจมตีกำแพงเทืองและม่านพลังด้วยการผนึกสัตว์อสูรขนาดมหึมาทำให้กำแพงเมืองและม่านพลังแตกทลาย หลังการแตกทลายของม่านพลังราชินีเมดหนีมูดส่งเซียวเซียวน้อยให้เสี่ยวอีเซียนเพื่อให้นางปกป้องในระหว่างที่นางจะสัประยุทธ์กับซือเทียนในเวลานั้นเหล่าเซียนยุทธจากพรรคสิงห์โลกเริ่มล้อมวงเข้ามาและยังมุ่งเป้าไปที่เสี่ยวอีเซียนและเสี่ยวเสี่ยวน้อยทันใดนั้นเซียนยุทธเทียนหัวและชิงหลิงเข้ามาสกัดและเปิดทางให้เสี่ยวอีเซียนแต่สุดท้ายโดนเซียนยุทธหกดาวสองคนฝ่ายตรงข้ามขณะโจมตีนางจึงส่งเสี่ยวเสี่ยวให้เสี่ยวหลีแต่ไม่ทันที่จะถึงมือเสี่ยวหลีผู้อาวุโสคนนั้นสามารถจับเสี่ยวเสี่ยวน้อยไว้ได้และตั้งท่าจะลงมือกับ เชียวเซียวเฉียวน้อย ทันใดนั้นมีพลังสายหนึ่งเข้าโจมตีผู้อาวุโสคนนั้นอย่างรุนแรงทำให้ผู้อาวุโสคนนั้นระเบิดตายทันทีพร้อมยื่นมือไปอุ้มเซียวเซียวน้อยไว้ทันทีการปรากฏตัวของเซียวเหยียนพร้อมกล่าวขออภัยมาช้าหลังจากนั้นส่งสัญญาณให้กองทัพของตนเข้าปะทะกับกองทัพศัตรูทันที เซียวเหยียตอบโต้การโจมตีของซือเทียนประมุขพรรคสิงห์ยมโลกด้วยหัตถ์อัคคีทำให้เซียวเทียนตายทันทีด้วยเพียงฝ่ามือเดียวพร้อมประกาศเรียกให้จอมฟ้าที่เก้าปรากฏตัวออกมาจอมฟ้าที่เก้าทำอะไรเซียวเหยียนได้เลยด้วยพลังฝีมือเซียนยุทธแปดดาวขั้นสุดบวกกับภูษาราชินีและชุดเกราะเกร็ดหงมังกรทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลตรงกันข้ามกลับถูกเซียวเหยียนสังหารด้วยฝ่ามือมหาเทวะ ทันใดนั้นจอมฟ้าที่เก้าหรือเซียนยุทธสวินเหอเซียนยุทธเก้าดาวขั้นสุดผู้ใช้วิชาแปรโลหิตปรากฏตัวพร้อมใช้พลังผนึกเป็นมังกรโลหิตเข้าโจมตีเซียวเหยียนก่อนจอมฟ้าที่เก้าหันมาลงมือสังหารซือเทียนตายด้วยหนึ่ง ฝ่ามือ จอมฟ้าที่สี่ใช้เคล็ดวิชาแปรโลหิตทักษะยุทธชั้นฟ้าเข้าโจมตีเทเทซียูเหยียน ทำให้น้ำเลือดในร่างกายประทุขึ้น แต่สุดท้ายสายโลหิตใหม่ของเซียวเหยียนก็สามารถสกัดเคล็ดวิชาแปรโลหิตนี้ได้อย่างง่ายดายสร้างความประหลาดใจให้จอมฟ้าที่สี่ต่อมาเซียวเหยียนเรียกใช้ยันตระกูลเซียวทำให้ยกระดับพลังมาถึงเซียนยุทธเก้าดาวหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายเข้าแลกหมัดกันด้วยภูษาราชินีและกุดเกราะหงมังกรทำให้จอมฟ้าที่สี่ขาดทุนอย่างมาก จอมฟ้าที่สี่ใช้เคล็ดวิชาแปรโลหิตและดูดกลืนมหาโลหิต เพื่อดูดกลืนโลหิต จากคนที่ต่ำกว่าเซียนยุทธอีกทานโลหิตจากพื้นดินไหลรวมเข้าร่างจอมฟ้าที่สี่จนพลังยกระดับไปถึงยอดเซียนยุทธสามรอบบรรลุเทพตอนนี้เซียวเหยียนใช้เคล็ดวิชาอัคนีห้าห่วงโดยใช้ไฟวิเศษสี่ชนิดบวกกับไฟวิเศษเทียมจากเคล็ดวิชาเพลิงจำแลงอีกหนึ่งชนิดผนึกเป็นกงจักรอัคนีห้าสีจอมฟ้าที่สี่ตอบโต้ด้วยฝ่ามือปีศาจโลหิตพิฆาตและกาสาพสปีกปีศาจโลหิตเซียวเหยียนโจมตีด้วยฝ่ามือมหาเทวะตามด้วยผนึกไฟวิเศษเป็นบัวเพลิงบรรลัยกันสี่สีทำให้จอมฟ้าที่สี่ บาดเจ็บสาหัสก่อนบีบสารหยกแล้วหลบหนีไป หลังจากนั้นเซียวเหยียนใช้กลยุทธ์หนึ่งชีวิตแลกหนึ่งชีวิต ทำให้พันธมิตรผู้เข้าร่วมกับกองทัพพรรคสิงห์ยมโลกสังหารคนของพรรคสิงห์ยมโลกเพื่อแลกกับชีวิตของตนเองเป็นกลยุทธ์ที่บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดเพราะนอกจากจะสามารถกำจัดคนของพรรคสิงห์ยมโลกแล้วยังก่อให้เกิดความแค้นระหว่างทั้งสองฝ่าย ทำให้ในอนาคตจะกลับมาจับมือกันได้ยากสุดท้ายกองกำลังพรรคสิงห์ยมโลกล้มตายและแตกพ่ายในที่สุด